สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับ Anews Time คลิปนี้แอดมินบันทึกคลิปเมื่อช่วงกลางคืนของวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน 2567 นะครับ แล้วก็มาอัปโหลดคลิปในช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน 2567 นะครับ ห่างหายกันไปเป็นเดือนเลยนะครับ น่าจะตั้งแต่สงกรานต์ก่อนสงกรานต์นู่นนะครับ เอาเป็นว่า ก็มีข่าวสารนะครับที่จะมา สื่อสารแล้วก็พูดคุยกับท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวสำคัญเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทคืบหน้านะครับ เอาเป็นว่ามันมีกระแสที่ เขาเรียกว่าอะไร อาจจะทำให้ท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยเข้าใจผิดได้นะครับ แต่บังเอิญว่าแอดมินเนี่ยติดงาน คือช่วงนี้ที่บริษัทเนี่ยนะครับ ทางเจ้าของบริษัท มีจิตศรัทธาที่จะนำไส้กรอกนะครับ ก็คือแบรนด์ยี่ห้อไส้กรอกแม่ไก่เนี่ยนะครับ ไปทำบุญร่วมกับวัดวาอารามต่างๆนะครับ มีการออกโรงทาน อยู่ บ่อยๆนะครับ อย่างเช่นเมื่อช่วง ปลายเดือนที่แล้วนะครับ ก็มีทั้งที่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยสงฆ์ที่วังน้อยอยุธยานะครับ รวมถึงมีที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพธาเตียน นะครับ วัดพระแก้วนะครับ รวมถึงที่ ล่าสุดนะครับที่แอดมินไปมาก็คือวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ก็คือวัดของ พระเดชพระคุณพระราชวัชรธรรมโสพลหรือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท พระเกจิ ที่ราบสูงนะครับ ก็ แอดมินเองก็ไป ทำโรงทานมานะครับ บางท่านอาจจะเห็นผ่านกล้อง ช่อง YouTube ต่างๆนะครับ หรือช่องทีวีที่เขาไปทำข่าวทำคลิปกันก็อาจจะเห็นหน้าแอดมินแวบๆ ใส่เสื้อสีส้มๆนะครับ ใส่เสื้อยูนิฟอร์มของบริษัทแม่ไก่อินเตอร์ฟู้ด 2019 จำกัดไป ก็เรียกว่าอิ่มบุญกันเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องข่าวสารเนี่ยแอดมินก็เลยยังไม่ได้รายงาน เอาเป็นว่าตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ พอจะมีเวลาเนี่ยก็นั่งบันทึกคลิป วิดีโอนี้ให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบ ขออนุญาตขออภัยนะครับที่ต้องเกริ่นนิดนึง เพราะว่าแอดมินหายไปพอสมควรก็อย่างที่พูดมาตลอดว่าทำงานประจำนะครับ แต่ว่าเรื่องของข่าวสารถ้ามันมีประเด็นสำคัญ แอดมินก็จะนำมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบเหมือนเช่นเคย เอาเรื่องใกล้ตัวก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือวันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน 2567 นี้นะครับ เงินเบี้ยยังชีพนะครับของกลุ่มเปราะบางก็ยังจะได้รับกันเหมือนเช่นเคย ยังไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ ผู้สูงอายุ ก็ได้รับแบบขั้นบันได 600 700 800 และ 1,000 นะครับ ตามช่วงอายุ ผู้พิการนะครับก็ได้รายละ 800 นะครับ ผู้ ไม่ใช่สิไม่ใช่ผู้ <laughs> ก็คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดก็ยังได้รายละ100รายละ600บาทนะครับสูงสุดไม่เกิน2คนใช่ไหมครอบครัวเนี่ยสำหรับบุตรที่อายุไม่เกิน6ขวบนะครับ นี่คือเงินเบี้ยยังชีพนะครับทีนี้ในช่วงปลายเดือนนี้เนี่ยนะครับประทานโทษ ในช่วงของเดือน มีนาคมนะครับมีการโอนเงินเรื่องของเขาเรียกว่าอะไร เป็นเงินเพิ่มพิเศษใช่ไหมครับของผู้สูงอายุ สูงสุด บางท่านได้รับ900บาทก็แต่ว่าทาง กรมบัญชีกลางทางภาครัฐเนี่ยเขาจะโอนจ่ายเนี่ย3งวด นะครับ3งวดคือบางท่านได้เต็ม900บาทก็จะได้งวดละ300บางท่านได้ไม่เต็มก็จะลดหลั่นกันลงมาแบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นงวดแรกเนี่ยจ่ายไปเมื่อเดือนมีนาคมนะครับมีนา ไปรอบหนึ่งแล้วเพราะนั้นก็นับมาอีก3เดือนก็เมษาพฤษภามิถุนาเพราะฉะนั้นในเดือนมิถุนาเนี่ย นะครับ11 12 13ถ้าแอดมินจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นวันที่11 12 13เนี่ยนะครับก็จะเป็นเงิน เพิ่มพิเศษ ที่จะเข้าในงวดที่2นะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นกรกฎาสิงหากันยาแล้วก็จะไปเป็นเดือนกันยางวดสุดท้าย แอดมินน่าจะจำไม่ผิดแหละ <laughs> ถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยด้วยแต่เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับบางท่านอาจจะได้วันที่11บางท่านอาจจะได้วันที่12บางท่านอาจจะได้วันที่13นะครับเงินก้อนนี้นะครับเป็นเงินเพิ่มพิเศษเป็นเงินคนละ เขาเรียกว่าอะไรเงินมันมาคนละทางกับทางด้านของ เงินเบี้ยยังชีพนะจริงๆถ้าภาครัฐจะทำคือโอนเข้าพร้อมกันมันก็ทำได้แหละแต่ก็อย่างว่าแหละนะครับมือ ระบบราชการไทยมันมีหลากหลายขั้นตอนนะครับหลากหลายขั้นตอนเพราะฉะนั้นอันนี้ก็แจ้งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบใครที่มีบัญชีธนาคารหรือไม่มีบัญชีธนาคารนะครับผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนเรียบร้อยหรือว่าไปยื่นเรื่องนะครับยื่นเอกสารยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นที่สำนักงานคลังจังหวัดหรือบางแห่งบางพื้นที่ก็มีอบต.เทศบาลเนี่ยหรือสำนักงานเขตเนี่ยอำนวยความสะดวกให้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีก็รอรับเงินช่วยเหลือเพิ่มพิเศษสำหรับผู้สูงอายุไปในเดือน มิถุนายนนี้ก็ถือว่าเป็นงวดที่2นะครับ นั่นคือเรื่องของกลุ่มเปราะบางนะครับยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงเงินบำนาญแห่งชาติบำนาญพื้นฐานแห่งชาติบำนาญทั่วหน้าก็ยังอยู่ในขั้นพิจารณาเสนอกันต่อไปไม่รู้จะกินแห้วกันอีกหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบเพราะว่ามีข่าวเรื่องของการ หางบประมาณที่จะมาจ่ายนะครับ บางเงื่อนไขก็ประมาณว่า 1,000 คนทั่วหน้า 1,200 บาททั่วหน้าอะไรประมาณนี้แต่ก็บางกระแสที่อยากจะได้กันคือ 3,000 บาททั่วหน้า อันนี้แอดมินมองแล้วเนี่ยในช่วงต้นเบื้องต้นนะครับก็คงจะยังลำบากกันอยู่ที่จะได้นะครับหมายถึงว่า 3,000 บาททั่วหน้านะ ทีนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับมีท่านผู้ชมหลายท่านก็ถามผมเข้ามาทั้งใต้คลิปและหลังไมค์ก็คือเรื่องของเงินช่วยเหลือ ผู้ดูแล กลุ่มผู้ป่วยติดเตียงนะผมใช้คำพูดนี้แล้วกันหรือผู้พิการนะ เงินช่วยเหลือผู้ดูแลผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้พิการก็คือสมมุติผม กำลังดูแลแม่ยายที่ป่วยติดเตียงนะครับอันเนี้ยในกรณีเนี้ยนะครับเขาก็จะดูว่าเราเวลาออกจากงานประจำมาไม่มีรายได้ประจำแล้วต้องมาดูแลเลี้ยงดูญาติพี่น้องหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการเนี้ย เราไม่มีรายได้ตรงเนี้ยนะครับทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.เนี่ยเขาก็มีงบประมาณ ที่จะมาช่วยนะครับแต่ มันไม่ใช่ได้ทุกคนนะครับเพราะว่าทางรัฐมนตรีเองก็บอกแล้วว่าการของงบในครั้งนี้ได้งบมาน้อยนะครับได้งบมาน้อยก็เลยจะต้องมีการคัดกรองพิจารณา ตามเกณฑ์ความลำบากว่าอย่างนั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ อยู่ในเกณฑ์ว่าลาออกจากงานประจำมาไม่มีรายได้ก็ลองยื่นดูนะครับแล้วครอบครัวญาติพี่น้องคนอื่นไม่มีใครมา support เนี่ยก็ลองยื่นเรื่องดูนะครับโดยติดต่อไปที่สำนักงาน สำนักงานพัฒนาสังคม ก็คือพม.จังหวัดลิ้นพันกันและแอดมินก็คือติดต่อไปที่พม.จังหวัดหรือ1300ก็ลองโทรไปสอบถามดูนะครับแต่ว่าเกณฑ์เบื้องต้นเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่ได้ทุกคนแล้วก็ต้องใช้เวลาในการพิจารณาค่อนข้างนานกระทรวงพม.เนี่ยเป็นกระทรวงหนึ่งที่มีการพิจารณาค่อนข้างนาน นานนี่เรียกว่าเป็นแรมปีก็มีนะครับแต่ทางท่านรัฐมนตรีก็สัญญาแล้วนะครับว่าปีงบประมาณนี้ก็อาจจะได้มาน้อยนะจำนวนคนที่ได้เนี่ยอาจจะประมาณ 1,100 กว่าคนเท่านั้นเองทั่วประเทศ นะครับ 1,100 กว่าคนทั่วประเทศเพราะฉะนั้นไอ้ยอด 1,100 กว่าคนทั่วประเทศเนี่ยรับรองมีการคัดกรองกัน โอ้บี้กันแหลกนะครับก็หวังว่าจะคงไม่เขาเรียกว่าอะไร หวังว่าคงจะไม่ใช้เส้นสายนะโดยให้พิจารณาเรื่องของความลำบากจริงๆนะครับอันนี้ก็แจ้งให้ทราบว่า เงินก้อนนี้นะครับเขาจะช่วยในสูงสุด 3,000 บาท 3,000 บาทแต่ก็อาจจะบางครอบครัวอาจจะได้ 2,000 บาทอาจจะได้เป็นสิ่งของเครื่องใช้ไม้สอยที่จะมาช่วยประทังในการ เขาเรียกว่าอะไรให้เสียเงินน้อยลงในการที่จะซื้อของมาดูแลอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นการช่วยเหลือซึ่งก็ต้องมีการพิจารณานะครับก็แจ้งเบื้องต้นว่ามันไม่ใช่ได้ทุกคนนะครับเพราะว่าสื่อบางช่องก็มีการพาดหัวข่าวก็ค่อนข้างจะโอเวอร์ในทำนองที่บอกว่า 3,000 บาทได้ทุกคนหรือว่าผู้ป่วยใครดูแลผู้ป่วยอยู่รีบไปสมัครรีบไปกรอกอะไรเงี้ยคือสมัครได้แต่คุณจะได้สิทธิ์ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับเงินช่วยเหลือพิจารณาจากพม.หรือเปล่าเนี่ยอันนี้มันก็ต้องดูว่าเราลำบากจริงหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็แจ้งให้ทราบเกี่ยวกับ ข่าวนี้นะครับก็เป็นเรื่องจริงแต่ต้องมีการพิจารณาแล้วก็พูดคุยอธิบายในเรื่องของรายละเอียดด้วยนะครับ ไปทิ้งท้ายในส่วนของเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับล่าสุดเนี่ย มันก็มีกระแสข่าวที่ทางรัฐบาลนะครับเขานำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมครม.ล่าสุด ทีแรกหลังจากที่ประชุมครม.เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับมีข่าวบอกว่า ทางกระทรวงการคลังหรือว่าทางหน่วยงานภาครัฐทางรัฐบาลเนี่ยเขาจะพิจารณาให้กับ ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก่อน เขาบอกว่างบประมาณที่จะได้เนี่ย 1,200 ประทานโทษ 122,000 ล้านบาทที่จะได้ จากงบประมาณปี 67 นะครับจากงบประมาณปี 67 ซึ่งเป็นงบ ที่มันคาราคาซังมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยมาในช่วงใกล้ๆจะสิ้นปีประมาณ 66 เขาก็มาคาบเกี่ยวกับปี 67 มันก็เลยคาราคาซังมายันข้ามมาปี6มาข้ามปี 67 จนเนี้ยมิถุนาแล้วจะอีกไม่กี่เดือนก็จะสิ้นปีประมาณ 67 เข้างบประมาณปี 68 เพราะนั้นงบประมาณปี 67 เนี่ยทางรัฐบาลแบ่งมาได้ 122,000 ล้านเนี่ย เขาก็บอกว่างบตรงเนี้ย มันน่าจะเพียงพอสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ข่าวสื่อต่างๆทั้งสื่อเล็กสื่อใหญ่ก็รายงานประโคมข่าวกันออกมาว่า ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ก่อน จะได้รับสิทธิ์ก่อนเขาว่าอย่างนั้นนะแต่ให้หลังอีกแค่วันเดียวนะครับทางกระทรวงการคลังทั้งรัฐมนตรีคลังทั้ง ผู้ช่วยคลังก็ออกมาสำทับให้ข้อมูลว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับโดย ไทม์ไลน์ของการให้สิทธิ์ผู้ที่จะได้รับสิทธิ์โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเนี่ยยังเป็นไทม์ไลน์เดิมนะครับก็คือไตรมาสที่ 3 จะเปิดให้มีการลงทะเบียนยืนยันตัวตน นะครับไตรมาสที่ 3 ก็คืออะไรครับกรกฎาสิงหากันยา นะครับ กรกฎาคมนะสิงหาคมและกันยายนปี 2567 นี้ก็คือเดือนหน้าตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับท่านผู้ชมติดตามข่าวสารให้ดีโดยเฉพาะภายในเดือนมิถุนายนเนี่ยติดตามข่าวสารให้ดีเดี๋ยวแอดมินมีข่าวสำคัญก็จะมารายงานเหมือนเช่นเคยนะครับกรกฎาสิงหากันยาคือไตรมาสที่ 3 ของปี 67 ที่ทางรัฐบาลจะเปิดให้มีการ ลงทะเบียนยืนยันตัวตนในส่วนของ ผู้ที่จะได้รับสิทธิ์โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับซึ่ง ที่เขามีการเอ่ยถึงผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มที่มีข้อมูลค่อนข้างจะสมบูรณ์อยู่แล้ว นะครับเขาก็เลยเอ่ยถึงว่าอาจจะได้รับการพิจารณาก่อนแต่สื่อเนี่ยอาจจะฟังแบบ ตีความไปเองว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับก่อนจะได้รับเงิน 10,000 บาทก่อนแต่ความเป็นจริงแล้วทางภาครัฐหรือรัฐบาลเขาก็ยังยืนยันว่าการใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทจะเริ่มไทม์ไลน์พร้อมกัน นะครับคือไตรมาสที่3เนี่ยลงทะเบียนยืนยันตัวตนส่วนไตรมาสที่4หรือไตรมาสสุดท้ายของปี67ก็คือตุลาคมพฤศจิกายนและธันวาคม67อันนี้คือเริ่มใช้พร้อมกัน เข้าใจไหมครับเริ่มใช้พร้อมกันซึ่ง3 เดือนนี้เราไม่รู้ว่าเขาจะเติมเงินให้เมื่อไหร่อาจจะเป็นตุลาคมก็ได้อาจจะเป็นพฤศจิกายนก็ได้อาจจะเป็นธันวาคมก็ได้ นะครับแบบนี้เป็นต้นเพราะนั้นตรงนี้ก็ทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมเบื้องต้นว่า เรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับจะได้ใช้พร้อมกันทั่วประเทศ แต่ว่าขั้นตอนของการยืนยันตัวตนลงทะเบียน คัด ไม่ใช่คัดเลือกเลยยืนยันตัวตนเพื่อลงทะเบียนเนี่ย นะครับอันนี้ยังอาจจะเป็นไปทีละกลุ่มก่อนนะก็รอติดตามรวมถึงกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าด้วยที่จะเข้าร่วมโครงการทางภาครัฐก็จะเปิดให้ลงทะเบียนเนี่ยกรกฎาคมสิงหากันยาก็เดี๋ยวรอประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าจะเป็นช่วงวันที่เท่าไหร่ของเดือนอะไรแต่จะอยู่ในช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคมสิงหาคมและกันยายน67นี่แหละอันนี้คือขั้นตอนของการ ลงทะเบียนยืนยันตัวตนนะครับทั้งกลุ่มผู้ที่จะได้รับสิทธิ์และก็กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าร้านค้า ห้างร้านต่างๆนะครับประมาณนี้ส่วนไตรมาสที่4ก็คือตุลาสิงหาตุลาพฤศจิกาธันวาอันนี้คือเป็นช่วงไทม์ไลน์ที่จะเริ่มใช้คำว่าเริ่มใช้สิทธิ์ ในโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทซึ่งโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเนี่ยภาครัฐบอกว่าใช้ระยะเวลา6เดือน นะครับมันเริ่มวันที่เท่าไหร่ก็นับไปอีก6เดือนนะครับเมื่อ6เดือนปุ๊บใครใช้ไม่หมดเงินก็ กลับเข้าคลังแต่ถ้าใช้หมดก็จบไปภายใน6เดือนไม่จำเป็นต้องทยอยไม่จำเป็นต้องใช้ทีเดียวนะครับหรือจะใช้คำว่าสามารถใช้ทีเดียว 10,000 บาทภายในวันเดียวก็ได้หรือจะทยอยใช้ก็ได้ นะครับไทม์ไลน์ที่ทางภาครัฐเคยประกาศก็คือ จะให้ใช้เนี่ยภายในเขตอำเภอนะครับขยายมาเป็นภายในอำเภอโดยยึดตามทะเบียนบ้าน นะเพราะฉะนั้นใครที่ไปทำงานทำมาหากินมีภูมิลำเนาอยู่ที่อื่นแต่ว่าชื่อในทะเบียนบ้านเนี่ยมันอยู่จังหวัดไหนอำเภออะไรก็ต้องกลับไปใช้ นะครับภายในระยะเวลา6เดือนนี้ต้องใช้ให้หมดส่วนร้านค้าที่จะเข้าร่วมนะทางภาครัฐก็เคยตีความแล้วว่า 7-Eleven นะเอ่ยชื่อเลยนะครับ 7-Eleven ถือว่าเป็นร้านค้าขนาดเล็กเขาว่าอย่างนั้นนะ ก็ ถ้าเซเว่นเข้าร่วมนะก็อาจจะได้ใช้กันบันเทิงนะครับแต่ทีนี้ทางประชาชนก็มีการทักท้วงว่าเอ้ยมันเป็นการอุ้มเจ้าสัวหรือเปล่าแบบนี้พ่อค้าแม่ค้าหาเร่แผงลอยก็จะลำบากสินะครับเพราะว่าก็มีกฎเกณฑ์ในเรื่องของการ ร้านค้าที่จะกดเป็นเงินสดได้เนี่ยต้องเป็นการใช้จ่ายรอบที่2รอบแรกคือรอบประชาชนกับร้านค้า นะครับอันนี้ร้านค้าขนาดร้านค้าจะยังไม่สามารถเอาเงินสดออกมาใช้ได้ร้านค้าจะต้องนำเงินที่พี่น้องประชาชนไปสแกนไปใช้สิทธิ์เนี่ยนำไปซื้อของวัตถุดิบต่อ นะครับอันนี้ซื้อของวัตถุดิบเนี่ยสามารถซื้อ ไม่ได้จำกัดอำเภอนะครับไปซื้อได้ ในร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการก็ไปซื้อกลับมาพอซื้อกลับมาเสร็จปุ๊บ ไอ้นี้แหละครั้งที่2นี่แหละนะครับเมื่อมันเกิดการจับจ่ายใช้สอยขึ้นร้านค้าจึงจะสามารถ ถอนเป็นเงินสดออกมาบริหารจัดการได้ซึ่งตรงนี้มันอาจจะทำให้พ่อค้าแม่ค้ากลุ่มห้างร้านขนาดเล็กหรือพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยเนี่ยจะเสียเปรียบนะครับร้านที่เขาเป็นของร้านนายทุนว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้คือ ไทม์ไลน์เรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับวันนี้แอดมินพอจะมีเวลาก็มาบอกเล่า 90 ทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมให้รับทราบนะครับส่วนเรื่องของสินค้าซื้ออะไรได้บ้างแน่นอนครับมันก็ห้ามในเรื่องของสินค้าบาปนะครับพวกลอตเตอรี่เหล้าบุหรี่ ไพ่ สินค้าบาปเรียกว่าสินค้าภาษีบาปแบบนี้ก็ห้ามซื้อ ทองคำหรือว่าสินค้าที่ซื้อมาเก็งกำไรอันนี้ก็ไม่ได้นะครับสินค้าประเภทกลุ่มบริการอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ หลายท่านก็ถามว่าจะซื้อมือถือได้หรือเปล่านะครับทางหน่วยงานภาครัฐก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าโทรศัพท์มือถือไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่จะจำกัด หรือถ้าเอาเข้าใจตรงๆท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยอะไรเลยนะไม่ต้องสงสัยไม่ต้องคิดอะไรมากเลยเอาเป็นว่าร้านค้าไหนที่เขาเข้าร่วมโครงการแล้วเขาจำหน่ายสินค้าอะไรสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าเกี่ยวกับอุปกรณ์การเกษตรการทำมาหากินถ้าเขาเข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตท่านผู้ชมก็สามารถไปใช้สิทธิ์ได้เลย นะครับไปใช้สิทธิ์ไปซื้อของสิ่งนั้นๆได้เลยหรือแม้กระทั่งไอ้ร้านมือถือโทรศัพท์มือถือที่ว่าเนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันถ้าร้านค้าร้านนั้นเขาเข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับ ส่วนเรื่องของแอปพลิเคชัน นะครับแอปพลิเคชันภาครัฐก็บอกแล้วว่าจะใช้แอปพลิเคชันทางรัฐรัฐนะครับรอเรือไม้หันอากาศถอฐาน นะถอสันฐานเนี่ยถอฐานเนี่ยนะครับทางรัฐ วิธีการนะครับแอดมินเคยพูดไปแล้วแต่ยังไม่มีเวลาทำคลิปตัวอย่างให้ก็คือ ถ้าจะให้ผมแนะนำเนี่ยนะครับคือเวลาจะ เขาเรียกว่าอะไรเวลาจะล็อกอินหรือเวลาจะลงทะเบียนไอแอปทางรัฐเนี่ยเขาจะมีถามว่าจะลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนหรือจะลงทะเบียนด้วยแอปไทยดี บังเอิญว่าแอปไทยดีเนี่ยแอดมินเคยติดตั้งเอาไว้นะครับเคยติดตั้งเอาไว้ มันก็ช่วยในเรื่องของการเชื่อมต่อได้ง่ายขึ้นคือการสแกนใบหน้าอะไรเนี่ยมันเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ จะติดตั้งแอปทางรัฐแอดมินก็บอกว่าให้ติดตั้งแอปไทยดีก่อน นะครับให้ดาวน์โหลดติดตั้งแอปไทยดีให้เรียบร้อยก่อนเมื่อติดตั้งแอปไทยดีเสร็จแล้ว ก็ค่อยดาวน์โหลดติดตั้งแอปทางรัฐซึ่งมันจะสามารถเชื่อมโยงกันได้นะครับ แต่บางท่านก็สามารถที่จะลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนได้ด้วยตนเองนะครับแต่ปัญหาที่หลายๆท่านสอบถามก็คือ ท่านที่ มีปัญหาเรื่องการสแกนใบหน้านะครับไอ้ตรงนี้ก็ต้องดูด้วยว่าบัตรประชาชนเรากับรูปหน้าปัจจุบันเนี่ยเค้าโครงมันใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับหรือบัตรเรามันมีคราบสกปรกอะไรหรือไม่ก็ลองใช้ดินสอใช้ดินสอที่ลบดินสอนะครับถูเบาๆทำความสะอาดบัตรประชาชนถูเบาๆแล้วเช็ดออกแล้วก็ลองดูรวมถึงการตอนสแกนใบหน้า นะครับอาจจะต้องหามุมหาแสงที่มัน พอดีพอดีคำว่าพอดีนี่คือไม่ใช่แบบจ้าจนเกินไปหรือสว่างจนเกินไปหรือมืดจนเกินไป นะครับเพราะนั้นลองหาหลายๆมุมลองหาหลายๆวิธีรวมถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตของเรานะครับถ้ามันอ่อนเกินไปบางครั้งก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นนี่คือ เกี่ยวกับข่าวสารมาตรการภาครัฐที่ออกมาในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาที่แอดมินยังไม่มีเวลารายงานให้วันนี้ก็ขออนุญาตมาพูดสรุปรวมในคลิปนี้คลิปเดียวเลยแล้วกันนะครับมัน อาจจะมีบางประเด็นที่แอดมินไม่ได้พูดในคลิปนี้นะครับเพราะว่า นึกไปพูดไปเพราะมันกินระยะเวลาหลายหลายเพลา <laughs> ศัพท์โบราณก็มานะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แอดมินก็ทำงานต่อแล้วหากว่ามีเวลาช่วงไหนที่เหมาะสมก็อยากจะมานั่งไลฟ์สดเหมือนเช่นเคยเหมือนที่เคยได้พูดคุยท่านผู้ชมได้ไลฟ์สดได้พูดคุยได้สอบถามกันในไลฟ์สดนะเนี่ยก็อาจจะต้องรอ วันที่แอดมินหยุดแล้วก็ต้องว่างด้วยบางทีหยุดแล้วไม่ว่างอย่างเดือน พฤษภาคมที่ผ่านมาแอดมินทำงานไม่มีวันหยุดเลยนะครับวันเสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์วันหยุดก็ต้องไปทำงานวันนักขัตก็ต้องไปเพราะว่ามันมีงานพิเศษเข้ามาแล้วทางบริษัททางเจ้านายเขามอบหมายก็ไปปฏิบัติหน้าที่ตรงนั้นไปนะครับอ่ะยังไงท้ายที่สุดนี้นะครับก็ อานิสงส์บุญใดนะครับที่แอดมินได้ไป ออกโรงทานร่วมกับทางบริษัทที่ทำงานอยู่นะครับก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับปลอดโรคปลอดภัยรวยๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรงโดยทั่วกันนะครับมีข่าวสารด้านใดที่สำคัญแอดมินก็จะนำมารายงานให้ทราบเหมือนเช่นเคยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยกราบขอบพระคุณอย่างสูงมาณที่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ